ใช้เป็น
สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมา เว้าเรื่องอันหนึ่งอันน้องให้ฟังพี่น้องหลายคนนี่ สิบ่ฮู้จัก ฝ้าเพดาน หลายชนิด คือเช่น ผมจะมายกตัวอย่างฝ้าชนิดนี้ให้พี่น้องเบิ่ง หลายคนจะรู้จักแต่
โอ้ยว่าบันได
ฝ้าเรียบเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง
ไหนเหรอ
ยิปซั่มแผ่นเรียบครับ เขาเหาะ แต่ว่ามันจะมีชนิดหนึ่งครับผม สิหรูหรากว่านี้ ก็คือตัวนี้ครับ
มันว่าบันไดนะก็โตงาน
เขาเรียกเขาซื้อว่าจังไดพี่น้องเดี๋ยวผมจะบอก ที่ทายพี่น้องเบิ่งเด้อ
เอ้ ย
นี่ครับ ลักษณะของเพิ่น นี่ครับผม นี่พี่น้องมันจะเป็นหูสบอสแวร์เด้อพี่น้อง
ได้เลยทีละวัน
หูกลมๆเต็มแผ่นเลยพี่น้อง
สอง
ฝ้าชนิดนี้เขาเรียกว่า ฝ้าอะคูสติกครับผมฝ้าอะคูสติก อันนี้เป็นผ้าฝ้าแผ่นเรียบครับธรรมดา ว่าตัวนี้สิ โชว์ โชว์รูครับหลายๆงาม มันเป็นเขาจะมักเฮ็ดใส่ในห้องไอเช่นห้องประชุมครับผม ห้องประชุมสำนักงานครับโชว์ความสวยงามครับผม เนี่ยครับ นี่พี่น้อง สร้างเพิ่นก็สิ จอโคมครับพี่น้องเพิ่นกำลังมาจอโคมอยู่นี่
อ๋อกะทิได้เลยพวกนี้ไม่ยาก
ฝ้าอิหยังนี่ครับเนี่ย คือฝ้าอิหยังก่อน
ฟ้าเป็นโล
ฮะ
ฟ้าเป็นโล
ภาษาศัพท์เลย
เรียกอะคริลิก
อะคูติก
อะคริลิกอะคูติกไม่รู้อะประมาณนี้แหละ
อะคูติกใช่ไหม อืมโอเคครับ กำลังวัดจอโคมพี่น้องเอ้ย ครับโฟร์แมนเขาก็มาดูแล้ว เขาเรียกว่าฝ้าอะไรนะ
อะคูสติก
ฮะ
อะคูสติก
ฝ้าโชว์
โชว์อะคูสติก
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจำไว้เด้อ ใครต้องการติดแบบนี้ก็งามอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องบ่แม่นใช้แต่สำนักงานเด้อบ้านเฮาก็ใช้ได้พี่น้อง
เรามีง่ายหมดแล้ว
สวยงามเลยทีเดียวท่านสำเร็จรูปแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจะ มีหยังมาให้เบิ่งก็สิลงให้เบิ่งอีกเด้อ สวัสดีครับผม
เคลียร์แล้ว เรียบ